สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสังคมศึกษา ของนักเรียนชั้นป .ห้า กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่กันบทเรียนที่หนึ่งเรื่องเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคด้วยแผนที่และรูปถ่ายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องป่าไม้และสัตว์ป่านะครับในพื้นที่ภาคเหนือนะ พื้นที่ภาคเหนือมีระดับความสูงนะครับจากระดับทะเลปานกลางมากที่สุดของประเทศนะ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่นะครับเป็นภูเขาที่ยาวต่อเนื่องกันเป็นทิวเขานะครับ บางบริเวณเป็นที่สูง ลักษณะภูมิอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ มีปริมาณความชื้นสูงส่งผลให้ภาคเหนือ มีทรัพยากรป่าไม้มากที่สุดของประเทศ พื้นที่ป่าไม้กระจายไปทั้งทั่วทั้งภูมิภาคนะครับแต่หนาแน่นมากทางตะวันตกตอนกลางและตอนใต้นะครับของภาค ซึ่งพื้นที่ป่าไม้ของทางภาคเหนือจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ได้แก่ ป่าไม้ไม่ผลัดใบและป่าไม้ผลัดใบนะครับ ป่าไม้ไม่ผลัดใบ ป่าประเภทนี้นั้นนะครับคือป่าดิบเขา ป่าดิบแล้งนะครับป่าสนเขา มีพืชพันธุ์ที่มีเรือนยอดเขียวชอุ่มตลอดปีนะครับตัวอย่างพันไม้ในป่าประเภทนี้ก็ได้แก่นะครับตะเคียนยางนากระบาก และสะเดาช้างและสนนะครับ ส่วนป่าไม้ผลัดใบป่าประเภทนี้คือป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังนะครับพบในบริเวณที่อากาศค่อนข้างแห้งแล้ง พืชพันธุ์ผลัดใบทิ้งในช่วงฤดูแล้งนะครับเพื่อลดปริมาณการคายน้ำนะครับตัวอย่างพันไม้ในป่าประเภทนี้นะครับคือประดู่นะครับไม้ชิงชังไม้เต็งนะครับไม้ลังไม้ตะแบกและไม้พยุงนะครับ นอกจากนี้นะครับในพื้นที่ป่าไม้ของทางภาคเหนือ ยังเป็นแหล่งอาศัยนะครับของสัตว์ป่าหลายชนิดนะครับ สัตว์ป่าที่สำคัญสำคัญก็เช่นลิงนะครับค่าง หมีดำนะครับเลียงผากวางผาและนกชนิดต่างๆนะครับ ในรูปคือแผนที่แสดงทรัพยากรนะครับป่าไม้ของทางภาคเหนือนะครับจะมีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมานะครับแร่นะครับโครงสร้างนะครับของลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขานะครับ จะทำให้ทางภาคเหนือเนี่ยมีแร่หลายชนิดนะครับแต่แหล่งแร่นะครับมีขนาดไม่ใหญ่ ประเภทนะครับของแร่และแหล่งแร่ที่พบนะครับมีดังนี้นะครับ ประเภทแร่โลหะนะครับ ชื่อแรกก็คือดีบุกนะครับ จะพบได้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับ และเชียงรายนะครับ ทังสแตนนะครับ จะพบได้ที่แม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำปาง แมงกานีสนะครับ จะพบได้ที่เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ พะเยา ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอนนะครับ ทองคำจะพบได้ที่เชียงราย ลำปาง และแพร่นะครับ ประเภทแร่อะโลหะนะครับ ชื่อแร่เช่นฟลูออไรด์จะพบที่ลำพูน เชียงใหม่นะครับ ดินขาวจะพบได้ที่ลำปางนะครับ ประเภทแร่เชื้อเพลิงนะครับ ถ่านหิน ก็จะพบได้ที่ลำปาง เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอนนะครับ หินน้ำมันก็จะพบได้ที่จังหวัดลำพูน น้ำมันดิบจะพบได้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ และประเภทแร่รัตนชาตินะครับ ชื่อแร่ก็คือพลอย จะพบมากกันที่จังหวัดแพร่นะครับ นี่ก็คือแร่นะครับที่จะพบมากที่ทางภาคเหนือ ส่วนสถานที่สำคัญนะครับของทางภาคเหนือนั้นนะครับ พื้นที่นะครับส่วนใหญ่ของทางภาคเหนือเป็นภูเขานะ มีป่าไม้มากนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร มีระดับความสูงจากระดับทะเลปานกลางค่อนข้างสูงมากนะครับ ส่งผลให้บริเวณยอดเขาหรือยอดดอยนั้นมีอากาศหนาวเย็นนะครับ เกือบตลอดทั้งปีนะครับ และสถานที่สำคัญของภาคเหนือก็คือ หนึ่งนะครับ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนทิวเขาถนนธงชัย มีอากาศหนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงฤดูฝนและหนาวนะครับ มีหมอกหนาปกคลุม เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำแม่ปิงนะครับ มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หายากหลายชนิด เช่น เทียนนกแก้ว ค้อเชียงดาวนะครับ ราชาวดีหลวงนะครับ หญ้าดอกลายนะครับ และว่านหอมนะ สองต่อมานะครับ ดอยตุงนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็มีอากาศหนาวเช่นกันนะครับ บนบนยอดดอยเป็นที่ตั้งนะครับของพระตำหนักดอยตุง ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทรานะครับ บรมราชชนนี และมีสวนแม่ฟ้าหลวงเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาว นานาพันธุ์นะครับ ที่ได้รับการจัดตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ สามนะครับ น้ำพุน้ำร้อนนะครับ แจ้ซ้อนนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะครับ มีลักษณะเป็นน้ำพุไหลขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ เป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เนื่องจากได้รับความร้อนจากชั้นหินใต้เปลือกโลก สี่นะครับ ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะ อยู่ในนวอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ จังหวัดเชียงราย มีความยาวประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ เส้นทางเดินคดเคี้ยว เที่ยวชมได้เฉพาะบางจุดนะครับ ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยนะครับ ห้องโถง เกล็ดหินที่สะท้อนแสงสวยงามนะครับ ตาน้ำไหล ลอดเข้ามานะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกถ้ำยังมีป่าไม้ร่มรื่นและสระน้ำเขียวมรกตด้วยนะครับ นี่คือสถานที่สำคัญทางภาคเหนือนะครับ ในรูปภาพนั้นคือพระตำหนักดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะครับ ตัวอย่างแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภาคเหนือนะครับ ดอยอินทนนท์นะอยู่บนทิวเขาถนนธงชัยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ มีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ภูชี้ฟ้าอยู่บนทิวเขาผีปันน้ำนะครับ จังหวัดเชียงราย มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงเป็นแนวยาวนะครับ ปลายสุดของหน้าผาเรียวแหลมยื่นไปในอากาศนะนะครับดอยแม่อูคอนะครับ อยู่ในทิวเขาถนนธงชัยเช่นกันจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ช่วงแรกเริ่มของฤดูหนาวดอกบัวตองนะครับ จะบานสะพรั่งเต็มดอยนะ ต่อมานะครับ กวานพะเยาจังหวัดพะเยานะครับ เป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือนะครับ ปริมาณน้ำมาจากลำห้วย สิบแปด สายนะครับ ต่อมาเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นเขื่อนขนาดใหญ่สร้างกั้นแม่น้ำน่านนะครับ เพื่อประโยชน์ด้านการชลประทานและผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อมานะครับ น้ำพุน้ำร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง เกิดจากน้ำร้อนที่อยู่ใต้ดินนะครับ ถูกแรงดันความร้อนผลักออกมาสู่พื้นดินนะครับ และแม่น้ำน่านนะครับ จังหวัดน่าน ต้นกำเนิดจากทิวเขาหลวงพระบางนะครับ ไหลลงมาทางใต้ผ่านพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภาคเหนือนะครับ สุดท้ายนี้ก็เช่นเดิมนะครับ นักเรียนแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน หนึ่ง ข้อ ให้นักเรียนนะครับ บอกแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภาคเหนือมาหนึ่งสถานที่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูขอจบการสอนของวันนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ